เป็นไง
ถ่ายวิดีโอดิ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอดิ
เป็นไง เป็นไงกัน
ไหวอยู่
<laughs>
แค่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหว
ไป
เดินแบบสับๆนะคะ
ไม่ไม่ต้องรีบค่อยๆไป เอาที่ตัวเองไหว
เดินแบบสับๆ
ให้เขาวิ่งขึ้นไปดูวิวข้างบนก่อนแล้วเขาลงมารับอีกรอบไหมล่ะ <laughs>
เดี๋ยว เอาน้ำก่อน ก็คอมันแห้ง
เขาถึงบอกตัวเองว่าน้ำขวดเล็กตัวเองมันไม่พอหรอก
คอมันแห้งแล้ว
คอแห้งมันต้องกินน้ำ <laughs>
มันกินเยอะไม่ได้มันต้องจิบจิบ
มันไม่นี่หรอก
จิบจิบ
มันจะละลายระเหยเป็นเหงื่อเราหมด ไม่มันไม่ปวดหรอก
เพราะถ้ากินเยอะมันจุกมันต้องจิบจิบ
อ่ะ มองกล้อง
จิบจิบ ถ้ากินเป็นอึกๆแล้วมันจะแบบจุก
อืม
จุกจุก เต้งเต้งไหวเต้งไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยวตัวเองกิ้งตกเขา ลำบากเขาอีก เขาอยู่หลังเนี่ยแหละ
ตอนลงลงไง
ก็ลงทางนี้ไง ใช้แขนช่วยดึงด้วย
สนุกดีนะ
อืม มือหนึ่งถือน้ำถือแว่น มือหนึ่งถือกล้อง เอาเดินไป ฮึบ อิวมันรีบขึ้นไป ชมวิวก่อนนะ จริงๆเนี่ย ถ้าตัวเองนั่งพักแต่เขาวิ่งขึ้นไปดูวิวว่าสวยไหมแล้วจะกลับลงมาให้ดู
ได้ได้ เต้งไปก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวมารับ
ได้ได้ ถ้าไหวไปก่อนเลยไม่ต้องถ่ายแล้วแจ้ง
หยุด หยุดทำไม
ขึ้นไปให้ได้ก่อนเถอะ
หยุดทำไม
พักดิปอดมันขยาย
<laughs>
ให้ปอดหดก่อน